สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เห็นผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่เนี่ยเดี๋ยวยังไม่บอกนะครับว่ามันมีความสัมพันธ์กับ น้องอย่างใดนะครับแต่ว่าวันนี้จะบอกก่อนแล้วกันว่า จะพูดถึงเรื่องราวของน้องคนใดนะครับก็เป็นน้อง สองคนที่ผมชื่นชอบมากๆมากๆจริงแล้วก็อยู่ๆมาวันหนึ่งน้องทั้งคู่ก็กลับมารวมตัวกันแบบ ผมก็ไม่คิดไม่ฝันมาก่อนเลยนะครับนั่นก็คือ น้องอุ้มณัชชากฤษดาสิมะอดีตสมาชิกรุ่นที่2ของวง BNK48 และก็อยู่ในฐานะโอชิของผมด้วยนะครับและก็ น้องจ๋าณปภัสวรพฤทธานนท์สมาชิกรุ่นที่1ของวง BNK48 ที่เป็นอดีตนะครับ สมาชิกรุ่นที่1ที่ จบการศึกษาไปแล้วแล้วน้องก็ ในช่วงเวลาที่น้องอยู่ในวงน้องก็คือคามิโอชิของผมทางฝั่งวง ม่วงด้วยนะครับก็ ต้องบอกว่า สาเหตุที่ให้เกียรติพูดชื่อน้องอุ้มก่อนเพราะว่าการรวมตัวกันในครั้งนี้ของน้องสองคนเนี่ย จุดเริ่มต้นมาจากน้องอุ้มนะครับเพราะว่า ถ้าใครเป็นแฟนคลับน้องอุ้มติดตามน้องอุ้มมาตลอดตั้งแต่อยู่ในวงจนน้องจากวงเนี่ยก็น่าจะ ทราบดีนะครับว่าน้องเป็นไอดอลสายการศึกษามากๆนะครับน้องรักเรียนมากๆแล้วก็ พอน้องจบ <coughs> การศึกษา ออกจากวงแล้วก็ไปเรียน ที่คณะที่น้องอยากเรียนจริงๆจังจบปริญญาตรีแล้วตอนนี้ก็เข้าไปศึกษาปริญญาโทอยู่ที่ กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษนะครับแต่น้องก็ พยายามทำคอนเทนต์ที่เกี่ยวข้องกับ เรื่องเรียนด้วยนะครับเชิญ แขกรับเชิญที่ <coughs> มีความรู้ด้านการเรียนด้านอะไรหลายๆอย่างมา พูดคุยกันนะครับแล้วก็ เนี่ยแหละครับก็เป็นที่มาที่ไป ที่น้องทำ ช่องพิเศษขึ้นมาคือช่องชูชูใน IG นะครับแล้วก็ เชิญแขกรับเชิญมาพูดคุยกันด้านการศึกษาแล้วก็ อยู่มาวันหนึ่งผมก็เข้าไปดู ไลฟ์ ของน้องตามปกติใน IG ของน้องนะครับณชาอุ้มก็ ผมก็เข้าไปทักทายน้องตามปกตินั่นแหละแล้วน้องก็บอกว่าพี่ Fight for your dream พี่ชอบน้องจ๋าใช่ไหมหนูกำลังคอนเทนต์ทำคอนเทนต์พิเศษกับน้องจ๋าอยู่นะครับจะเชิญน้องจ๋ามาออก <coughs> ช่องชูชูพูดคุยเรื่องเรียนกันเนี่ยแหละ ผมก็รู้สึกว่า โอ้ มีความสุข มีความสุขจังเลย มีความสุขจุงเบยนะครับ แล้วก็นับถอยหลังวันที่แบบ น้องอุ้มกับน้องจ๋าจะมาพูดคุย เจอหน้ากัน อีกทีเร็วๆนะครับ แล้วก็ โชคดีมากนะครับ คือน้องก็ประกาศมาแล้วล่ะว่าน้องจะไลฟ์กี่โมงอะไรยังไงนะครับ แล้วก็บังเอิญวันนั้นเนี่ย ผมไปงาน โรดโชว์พอดีไปหาน้องฟอนและน้องหลายๆคนที่โรดโชว์ งานแฟชั่นไอแลนด์นะครับ แล้วก็กลับมานะครับ ระหว่างอยู่บนรถไฟฟ้าเนี่ย น้องที่สนิทกันก็ส่งมาว่า พี่ น้องอุ้มน้องจ๋าไลฟ์แล้วนะครับ ผมก็ตกใจเลยเพราะว่าน้องแจ้งไว้ 3 ทุ่ม แต่อาจจะเป็นแบบ เวลาอังกฤษหรือเปล่า หรือยังไงไม่แน่ใจนะครับ แต่สุดท้ายก็ถือว่าโชคดีมากๆที่ ได้ดู นะครับ <laughs> โชคดีจริงๆนะครับ วันนั้นนี่คือแบบ หูฟังโทรศัพท์ก็ไม่ดีนะครับ ต้องเปิดบนรถไฟฟ้าแล้วก็แบบเอาแนบหูเอาฟังว่าน้องพูดอะไร แล้วก็ <coughs> กลับมาถึงหน้าบ้านก็แวะที่ห้างหน้าบ้านแล้วก็นั่งฟังดูต่อชมต่อนะครับ ยาวๆมันไป2 ชั่วโมงจุกๆเลยนะครับ ก็ อย่างแรกเลยก่อนที่จะพูดถึงเนื้อหาพูดถึงการมาเจอกันทั้งสองคนนี้ก่อนละกันนะครับ ก็ต้องบอกว่า <coughs> ว้าวนะ ว้าว เพราะว่า ตอนอยู่ในวงเนี่ย ด้วยความที่น้องต่างรุ่นกันน่ะ ผมเดาว่าโอกาสที่จะได้พูดคุยกันอะไรกันน่ะมันน่าจะน้อยมากๆนะครับ ภาพที่ผมเห็นเลยว่าสองคนนี้มีซีนร่วมกันเนี่ย ก็น่าจะมีแค่MV เพลง Kimi no Koto ga Suki Dakara ที่น้องติดUndergirls ด้วยกันใช่ไหมครับวันนั้น แล้วก็ <coughs> มันมีภาพน้องสองคน ถ่ายรูปจูงมือกันนะผมไม่แน่ใจว่า IG อุ้มหรือ IG จ๋าน่าจะน้องจ๋านะครับ แล้วก็ ภาพนั้นน่ารักมากๆนะครับ แล้วก็ อีกทีหนึ่งก็คือ ตอนกีฬาสีนะครับ ที่อยู่สีชมพูด้วยกันนี่แหละ ถึงใส่เสื้อตัวนี้มานะครับ แล้วก็ <coughs> หลังจากนั้นเนี่ยน้อง อุ้มก็ประกาศจบการศึกษานะครับ ก็ทำให้แบบ ไม่ได้เจอกันเลย คือถ้าใครดูไลฟ์ก็จะรู้ว่าน้องจ๋าก็บอกว่าตั้ง จ๋ากับอุ้มก็พูดในทางเดียวกัน คือตั้งแต่อุ้ม แกรดอะสองคนนี้ก็ไม่ได้เจอไม่ได้คุยกันเลย แต่สิ่งที่ผมประทับใจมากๆเลยก็คือเขาคุยกันดูสนิทสนมกันมากๆอะนะ แล้วก็ <coughs> อาจจะเป็นเพราะว่า เป็น คอเดียวกันก็ได้ ก็คือเป็น member ที่แบบ นิสัยแบบเดียวกันนะครับ ชอบเรื่องเรียนเหมือนกัน แล้วก็ มารยาทดีเหมือนกันหรืออะไรก็แล้วแต่ก็เลยดูแบบคุยกัน ดูสนิทสนมมากๆนะครับ แล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันมากๆด้วยนะครับ อุ้มเองก็ เรียกจ๋าว่าน้องจ๋าตลอด หรือว่า น้องจ๋าเองก็เรียกอุ้มว่าพี่อุ้มตลอดอุ้มจ๋าเองเขาก็ห่างจากอุ้มแบบ ไม่กี่เดือนนะจริงๆแล้วอะอุ้มเกิด 2002 กันยา 2002 จ๋ามกรา 2003 ใช่ไหมครับ ห่างกันไม่กี่เดือนเองเนี่ยจ๋าก็เรียกพี่อุ้มพี่อุ้มตลอดเขาไม่ได้ถือว่าตัวเองเป็นรุ่นหนึ่งหรือแบบเฮ้ยห่างกันไม่กี่เดือนเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ <coughs> น่ารักน่าเอ็นดูดีนะครับแล้วก็ ใน คือไอ้การกลับมาเจอกันได้เนี่ยต้องบอกว่ามันว้าวมากๆนะมันมีในไลฟ์ช่วงหนึ่งที่คุยกันว่าแบบว่า ถ้าใครย้อนเวลากลับไปได้อะตอนที่น้องจ๋าสอบเข้ามหาลัยแล้วประกาศผลรอบแรกมา น้องติดมหิดล นะครับแล้วก็ตอนนั้น ผมก็แบบโอ้ว้าวสองคนนี้จะได้กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับจำได้เลยว่าลงรูปไอ้ที่น้องจูงมือกันในเพลง คิมิโนะใส่ชุดนักเรียนนั่นแหละลงแล้วแบบอุ้ยดีใจสองคนนี้จะได้กลับมาเจออีกครั้งที่มหาลัยแต่ว่า <coughs> พอประกาศ อีกรอบนึงอ่ะ จ๋าติดเภสัชจุฬาน้องก็เลือกเภสัชจุฬาไปก็เลยไม่ได้เจอกันนะครับมันก็เป็นเรื่องที่แบบ อุ้มเขาก็เล่าอยู่งงทำไมตอนแรกเหมือนจะได้เจอกันแล้วจ๋าไปอยู่จุฬาแทนอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ น่ารักน่าเอ็นดูดีนะครับอ่ะมากันที่เนื้อหาใจความของ การพูดคุยครั้งนี้กันนะครับก็คือต้องบอกแหละว่า อุ้มเขาตั้งใจทำคอนเทนต์นี้ขึ้นมาเพื่อพูดคุยเรื่องของการศึกษาล้วนๆคืออยากให้รู้ว่า แขกรับเชิญที่เชิญมาเนี่ยจะมาพูดเกี่ยวกับ ศาสตร์การศึกษาในศาสตร์ที่ตัวเองถนัดอย่างไรนะครับรอบนี้ก็เป็น น้องจ๋า นะครับที่ <coughs> น้องจ๋าเองเนี่ย เขาก็ เรียนแบบจริงจังเลยอ่ะคือเราก็เห็นน่ะใครที่ตามน้องจ๋าอยู่จะเห็นว่า น้องเรียนเภสัชแล้วแบบไม่ได้เรียนแบบ ไม่ตั้งใจอ่ะน้องตั้งใจมากๆอ่ะเข้าห้องทุกครั้งอะไรทุกครั้งทำหน้าที่ตลอดเวลาไอ้ช่วงที่เป็น BNK อยู่ก็ แบ่งเวลา สองอย่างให้มันเท่าๆกันใช่ไหมแต่ตอนนี้ไม่ได้เป็น BNK แล้วน้องก็ทุ่มเทการเรียนเต็มที่เลยเพราะฉะนั้นน้องก็จะมีความรู้ด้านเกี่ยวกับเภสัช เยอะมาก แล้วน้องพูดอะไรมาเนี่ยผมฟังก็แบบ โอ้ว้าว ว้าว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 แบบว่าน้องรู้จริง <laughs> แล้วแบบน้องพูดเป็นฉาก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 เลยอ่ะเหมือนแบบ โอ้โหคนที่ศึกษาจริงจังอย่างแท้จริงนะครับส่วนอย่างน้องอุ้มเองเนี่ย อุ้มเรียนวิทยาศาสตร์ นะครับซึ่ง <coughs> ไม่แน่ใจว่าศาสตร์มันตรงกันหรือเปล่าแต่น่าจะเรียนเกี่ยวกับเคมีเหมือนกัน ซึ่งอุ้มก็สามารถ ถามคำถามแล้วก็ พูดคุยเสริมกับน้องจ๋าได้อย่างแบบ ฟังเพลินมากๆอ่ะผมรู้สึกว่านี่มันคือไลฟ์ที่แห่งคุณภาพจริงๆเป็นไลฟ์ที่ เด็กอายุ20กับ21สองคนมาคุยกันแล้วเรารู้สึกทึ่งทึ่งจริงๆ กับภาพที่อยู่ตรงหน้าเราอะว่าแบบโอ้โห สองคนนี้คือ คนคุณภาพของ จะไม่ได้บอกว่าเป็นไอดอลคุณภาพอย่างเดียวก็ไม่ใช่อ่ะผมมองว่าสองคนนี้คือ คนคุณภาพ ของประเทศไทยเลยอ่ะนะครับคือโอ้โห ว้าวมากๆว้าวจริงๆนะครับก็แบบ ดูแล้วมีความสุขอ่ะมีความสุขจริงๆทั้งแบบได้ความรู้ด้วยแล้วเราก็ฟินด้วยที่น้องสองคนมาเจอกันนะครับแล้วก็ หลังจากจบ ไลฟ์เองเนี่ยเขาก็ตกลงสองคนนี้เขาก็ตกลงว่าแบบจะมีของขวัญเล็กๆน้อยๆให้แฟนคลับ ใช่ไหมครับใครเข้ามาดูมาคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยก็ส่ง เขียนคอมเมนต์ติดแฮชแท็กนู่นนี่นั่นอะไรไปแล้วน้องก็จะเลือกมาแล้วก็ส่งการ์ดแบบดิจิตอลมาให้นะครับซึ่ง ผมอะ ส่งไปด้วยแล้วผมก็ได้ เป็นผู้โชคดีจากทางฝั่งน้องอุ้มด้วยนะครับน้องอุ้มเลือกมา3น้องจ๋าเลือกมา3แล้วก็ได้ของขวัญจากน้องอุ้มมาเรียบร้อยแล้ว อ่ะก็ประมาณนี้นะครับก็ต้องบอกว่านี่เป็นคอนเทนต์คุณภาพมากๆเลยแห่งปีของผมคอนเทนต์หนึ่งเลยก็ว่าได้ นะครับแล้วก็ คิดว่า ทางน้องอุ้มเองก็คงไม่หยุดแค่นี้นะก็คงจะพยายามเชิญอดีต member ถ้าเชิญมาได้ก็คงเชิญมาคุยกันอีกแน่นอนเกี่ยวกับการศึกษานะครับเพราะน้องก็บอกตั้งใจเต็มที่แล้วจะทำตรงนี้ให้มันจริงจังนะครับส่วนของน้องจ๋าเองก็ น่าจะมุ่งไปทางสายเรียน อย่างจริงจังเหมือนกันผมมั่นใจว่าอนาคตเรามีเภสัชกรดีๆประดับ วงการแพทย์ไทยอย่างแน่นอนนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องสาวของผมทั้งคู่ด้วยนะครับน้องเป็นเด็กดีมากๆทั้งคู่จริงๆแล้วก็ ควรจะได้สิ่งดีๆตอบแทนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ